จันทบุรีค่ะเมื่อคืนก็โหดเหมือนกันคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางเข้าไปในบ้านพักของตำรวจคือสองสามีภรรยาเป็นตำรวจทั้งคู่สามีก็เป็นผู้หมวดส่วนภรรยาเป็นดาบตำรวจแต่เมื่อคืนนี้สามียิงแสกหน้าเมียตายคาที่แต่ภาพที่บีบหัวใจคือพอคนเปิดประตูเข้าไปแล้วพบว่าหลังจากที่ยิงเสร็จสำนึกผิดค่ะกอดร่างจมกองเลือดแล้วร้องไห้
มันเข้าเต็มเลยอ่ะ ปืนที่อยู่หลังตู้เย็นใช่ไหม
ใช่
ก็บอกที่ยิง
ยังไม่ต้องแตะ
เออใช่เพราะว่ามันลายมือ
ยังไม่ต้องแตะนะฮะ
เออ ดาบชื่อวุฒิชัยนามกุลอะไรนะ
ท้องมากครับ
อะไรนะ
ท้องมาก
ทองมาก ยังอยู่วิทยุเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ครับ
คุณผู้ชมคะคนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็กำลังตั้งคำถามถึงชื่อถึงตำแหน่งคือผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะว่าพอเขาได้รับแจ้งผู้ใหญ่ภูวิสิทธิ์เนี่ยเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วพบร่างไร้วิญญาณของทางฝั่งภรรยาของนายดาบเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงแล้วนะคะคนตายคือดาบตำรวจหญิงอัมไพวันคงกระจ่างส่วนคนก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีวุฒิชัยทองมากจริงๆเป็นผู้หมวดหลังจากที่ชาวบ้านได้รับแจ้งเพราะเขาได้ยินเสียงปืนผู้ใหญ่ภูวิสิทธิ์ก็เลยเดินเข้าไปภายในบ้านแล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้หลังจากนั้นเป็นคนแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยวันนี้เอาทางด้านของคนถ่ายคลิปก่อนเพราะเป็นคนเห็นเหตุการณ์คนแรกคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกมีคนโทรศัพท์มาคือตอนแรกเขาแจ้งมาแค่ ผู้ใหญ่ไปดูที่บ้านดาบให้หน่อยบ้านหมวดขออภัยยิงปืนอีกแล้วเพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยแจ้งบอกผู้หมวดเนี่ยชอบยิงปืนขึ้นฟ้าก็เลยเดินทางไปที่บ้านแล้วตอนนั้นหมวดวุฒิชัยบอกว่าผมยิงแล้วน่าจะตายเบื้องต้นนะคะตอนที่เข้าไปเห็นว่าหมวดวุฒิชัยกอดเมียสภาพตัวเปื้อนเลือดก็เลยรีบแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยเข้ามาแล้วก็ถามว่าปืนอยู่ไหนเขาก็บอกว่าอยู่บนตู้เย็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยเป็นคนไปหยิบปืนแล้วก็ถามว่าอะไรมันเกิดเรื่องอะไรเห็นบอกว่าทะเลาะกันกับเมียคือเมียบ่นว่าทำไมถึงชอบกินเหล้า แค่นี้ค่ะไม่พอใจแล้วก็เลยเอาปืนยิงเข้ากลางหน้าผากเลยลองฟังเสียงผู้ใหญ่ดูก่อนนะคะคนเห็นเหตุการณ์คนแรกค่ะ
ผมก็เลยถามว่าทำไมรุนแรงอะไรถึงขนาดนั้นเลยผมก็ตกใจว่า ที่แรกนึกว่ายิงขู่หรือยังไงเขาบอกว่าผมยิงหัวมันเลยเนี่ยทะลุ ผมก็บอกอ้าวทำไมมันรุนแรงขนาดนั้นมันเถียงผม แต่ว่าก็ได้ข่าวว่าเวลาเมียมาก็ส่วนมากจะทะเลาะกันเรื่อย ไม่แน่นอนนะประมาณนั้นนะเพราะว่าคือเขายิงเนี่ยบางครั้งถ้ามันเป็นช่วงที่เงียบกลางคืนเนี่ยผมได้ยิน ถ้าเป็นกลางวันหรืออะไรช่วง บ่ายๆหรืออะไรแต่ส่วนมากเขาจะก่อเหตุช่วงโพเพพบค่ำหมายถึงกินเหล้าแล้วเมาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะแล้วคือพ่อผู้ใหญ่เองก็บอกนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเป็นเพราะนั่งดื่มเหล้าแล้วก็เมาพอเมียว่าเท่านั้นแหละฮะก็เลยไม่พอใจวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วนอกจากได้คุยกับผู้ใหญ่นะไปที่บ้านพี่ชายของผู้หมวดด้วยคุณผู้ชมครับ ที่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูภาพวินาทีตอนที่เกิดเหตุนะฮะช่วงเวลาประมาณทุ่มเศษๆเท่านั้นเอง กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้มันจะมีเสียงโวยวายออกมาจากบ้านคนตายก่อน ช่วงประมาณ 1:17 น.
โอ้ย
แล้ววันนี้ฮะพอเราได้ภาพตรงนี้เลยเข้าไปคุยกับคุณพรชัยคงกระจ่างเป็นพี่ชายของนายดาบ อัมไพวันเธอบอกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่าตอนช่วงเย็นเนี่ย หมวดวุฒิชัยมือปืนนะสามียังกินเหล้าเสียงดังอยู่ในบ้านก็คือนั่งกินกับเพื่อนๆแต่ตอนประมาณ 5 โมงเย็นผมขับรถออกจากบ้านแล้วก็สวนกับรถของน้องสาวก็คือดาบตำรวจหญิงอัมไพวัน น้องสาวขับรถเก๋งสวนเข้ามาที่บ้านแล้วก็คงเห็นผัวนั่งดื่มเหล้าก็เลยโวยวายแล้วมันก็มีปัญหากันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วจนกระทั่งค่ำถึงเพิ่งมารู้ว่าน้องสาวถูกยิงที่ผ่านมาเนี่ยสองผัวเมียคู่นี้ทั้งน้องสาวแล้วก็น้องเขยทะเลาะกันบ่อยคือฝั่งน้องเขยนะชอบดื่มเหล้าดื่มแล้วก็โวยวายเคยถือปืนไล่ยิงน้องสาวผมมาแล้วด้วย
อืม
ครั้งน้องสาวเขาทะเลาะมีปากมีเสียงกันแล้วเขาไม่อยากอยู่เขาเลยขับรถออกไปถึงขั้นที่ว่า ผู้ยิงอ่ะยิงปืนไล่ตามตูดเลย อันตรายครับเพราะว่ามันต้องมีพลาดสักวันหนึ่งไอ้คนที่ยิงอ่ะอารมณ์มันรุนแรงมาก ก็ อยากให้ประหารชีวิตตายตกไปตามกันมันจะได้สะสมเป็นข้าราชการซะเปล่า มันทำผิดกฎซะเอง มันไม่สมควรหรอก ข้าราชการต้องเป็นตัวอย่างไม่ใช่ทำผิดซะเอง
นี่ค่ะพี่ชายเตือนสติเลยนะคะเป็นตำรวจแล้วก็มาทำผิดเองโดนตำรวจจับบรรยากาศล่าสุดวันนี้ที่สภ.เมืองจันทบุรีค่ะทางฝั่งของพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำหมวดวุฒิชัยไปประมาณ2ชั่วโมงนะคะตอนที่ผู้สื่อข่าวเราน้องบีชมพูนุชไปเจอก็ไม่พูดไม่จาอะไรก็เข้าใจว่าคือยิงเป็นนัดโป้งเดียวอ่ะ
ครับแต่มันเข้าหน้าผาก
ค งแบบก็คงเสียใจเหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นคงไม่ไปนอนกอดศพอยู่แบบนั้นคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเราได้คุยกับเพื่อนบ้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมคือที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจยิงจริงๆตำรวจสอบปากคำเขาบอกแค่ยกปืนขึ้นมาขู่นะคะแต่พลาดยังไงไม่รู้เข้ากลางหน้าผากเลยเพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือจริงๆแล้วดาบอ่ะเขายิงปืนขึ้นฟ้าบ่อยนะคุณผู้ชมแล้วบ่อยขนาดไหนดูข้อมูลตรงนี้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี62ค่ะเคยยิงขึ้นฟ้าทีหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเคยมาเตือน
ครับ อืม
64 ครั้งที่ 2 ผู้ใหญ่บ้านก็เตือนอีกยังไม่พอ 65 เตือนขออภัยยิงอีกแล้วรอบนี้ผู้กำกับยึดปืนไปนะคะแล้วไม่รู้ไปเอาปืนที่ไหนมายิงรอบใหม่ครั้งที่ 4 อันนี้ไม่มีคู่กรณีแล้วก็ครั้งนี้2 กรกฎาคมยิงภรรยาเสียงปืน1 นัดชาวบ้านก็เลยบอกกับผู้ใหญ่ไงไปดูที่บ้านให้หน่อยสงสัยยิงปืนขึ้นฟ้าอีกแล้วคุณผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านเคยไปเตือนบอกเนี่ยเลิกยิงปืนขึ้นฟ้าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเคยมีการลงบันทึกลายลักษณ์อักษรหนังสือสัญญาหยุดยิงปืนนะคะด้วยลายมือตัวเองเลยปี
โอ้โห โอ้
64ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ยิงปืนในที่สาธารณะและชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรแล้ววันนี้ก็มายิงอีกคุณพกาเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะช่วงเย็น ได้ยินเสียงสองสามีภรรยาคุยกันยังหัวเราะกันอยู่เลยนะประมาณสักทุ่มหนึ่งเริ่มทะเลาะกันเนื้อหาค่ะเป็นเรื่องเดิมๆเลยเพราะว่าทางฝั่งของภรรยาด่าสามีเรื่องกินเหล้าเมาสักพักหนึ่งก็มีเสียงปืนหนึ่งนัดแล้วเสียงเงียบทีเนี้ยทางฝั่งของเพื่อนบ้านก็บอกว่าปกติยิงหนึ่งนัดอาจจะยิงปืนขึ้นฟ้าก็เลยไม่ได้เอะใจแต่กลายเป็นว่ามาสงสัยว่าเสียงของดาบอำไพวันเงียบไปก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขายิงกันเอง
แค่แป๊บเดียวเองได้ยินเสียงปืนนัดเดียวแล้วก็เงียบไปเลยนะ มันผิดปกติไงเพราะว่าตอนแรกที่เขาแต่ก่อนนี้ที่เขายิงปืนอ่ะพอเขายิงปืนปุ๊บเมียเขาก็จะด่าถ้าเมียอยู่นะ ได้ตอนแรกก็ได้ยินแต่เสียงด่าเนาะเสียงเขาด่าผัวก็ปกติเขาก็ด่ากันอย่างนี้อยู่แล้วไงเราก็ชินอะ ระบายอารมณ์อ่ะไม่อ่ะเขายิงส่วนมากเขาจะยิงขึ้นฟ้าไง ยิงขึ้นฟ้าแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ไก่เขามันมาทางนี้หรือหมาเขามาทางนี้เนี่ยแหละเขาก็ยิงมาทางนี้ด้วยนะ สักวันอาจจะต้องมีคนตายแน่ๆเลย แต่เรากลัวว่าจะเป็นทางเราไง
นี่ค่ะเพื่อนบ้านกลัวมาตลอดเลยว่าที่ยิงขึ้นฟ้าวันหนึ่งจะมายิงคนแต่คนคนนั้นดันเป็นภรรยาตัวเอง